ครับอ่าเถอะ
พี่อัตภูมิไหมครับ อัตภูมิไหมครับ
ชื่ออะไรพี่
อ๋ออันนั้นชื่อผู้จัดการผมครับ
ผู้จัดการ
รุ่นอะไรไม่รู้ ดูพระไม่เป็นอ่ะ
รุ่นไหน
ฮะ
หลวงพ่อศิลาเลย
ใช่ เดี๋ยวนะ
เห็นชัดนี่นะนี่ข้างล่างเลย
อ่าหมุนหมุนกลับอีกที นี่ข้างหน้า
คาดเลย บิด
มันมันดิ้นไงอยู่ในรถไง
วับ โอ้
นั่นไงมัน
โอเค
ไอ
อ่าใครใส่อาก่อนอ่ะ
อ๋อรุ่นเดียวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวให้ดู พี่ดูเป็นป่ะ พี่ดูพระเป็นไหนมาครับเนี่ยจะไปไหน
อ๋อ ผมอยู่สามโคกปทุมครับ ผมจะเอาของไปส่งลูกค้าที่ด่านช้าง
ครับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
เอเนี่ย ผมกำลังจะเปลี่ยนเกียร์
ฮะ
ทีนี้รถมันก็แฉลบเลย
มันมีเสียงระเบิดมีอะไรไหมยางเยิงแตกไหมไม่มี
ไม่มีไม่ไม่มีครับไม่มี
วูบไหมมีอาการวูบไหม
ไม่มีครับเพราะผมออกจากนู่นมาตีห้า
ไม่วูบ เหรอ
ครับ
อืม